บ
นะครับผมชื่ออรรถพลเล็กสวนจากคาเฟ่ครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ใต้ครับ
สวนจากคาเฟ่ที่ใจก็อยู่ที่จังหวัด
กันตังครับ
<laughs> ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะแล้วอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างตอนนี้
ก็เพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
44 45
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้มาเจอเวลไฟเนาะเคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
วันนั้นต่อยกันที่
ที่
ไหนเจอได้ปะ
จำไม่ได้ ที่รังสิตครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ไปครับ
เคยแพ้เขามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
16 ไม่เกิน15หรือว่า
เบียดเบียด
ตอนไปเบียดกันเขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอกันใหม่ วางเกมวางแผนให้ดี
รอดูบนเวทีครับ
ตอนนั้นต่อยกันดูเวทกี่กิโล
ประมาณ34ได้
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่100 ปอนด์ฮะ
40
40เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
เกินอยู่
เกินอยู่นิดนึงก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงและล่าสุดต่อยใครไป
ครับ ต่อยกับยอดเพชรชออะไรครับ
ที่
ตะวันนา
วันนั้นเป็นไง
ชนะ
ชนะวันนี้เลยมาเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3 กิโล 4
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ ประมาณ
30 กว่า
คนจังหวัด
ใต้
เด็กใต้จังหวัดอะไร
จังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ